มาทำอะไรครับ
ผ่าตัดแปลงเพศค่ะ
ตอนนี้เราเป็นอะไรตอนนี้
ผู้ชายค่ะ
เป็นผู้ชายแต่ใจหญิงเขาเรียกว่า
ใช่ ชายหญิงชายชาย
กระอะไรนะกระ
กระโดด
กระอะไรคะ
กระ
เขาเรียกกันว่ากระเทย หรืออีกคำหนึ่งตอเต่า
ตูด
ตุ๊ด ไหนลองเดินที่ลองเดินดิ แต่ มึงเดินเหมือนตัวการ์ตูนอะ โอเคขึ้นเตียงเลยครับชื่ออะไรครับเนี่ย
เฮอริเคน
ชื่อเล่นใช่ไหมเฮอริเคนเนี่ย
ใช่ครับ
ชื่อจริงแล้วครับ
ชื่อกองกระจิงกิ่งอาจรครับ
มึงคิดว่าคนทั้งประเทศมึงนั่งคุยก่อน ชื่อจริง
กองขจิงกิ่งขจอง
ชื่อจริงชื่อว่า
กองขจิน
นามสกุล
กองขจิน
ชื่อจริงเราชื่อว่าอะไร
กองขจินกิ่งขจร
นามสกุล
กิ่งขจร
ชื่อกรขัดจิน
ใช่
นามสกุลกินขจร
กิ่ง ใช่
พ่อแม่มึงอยู่ไหนเนี่ย เอานามสกุลมาเป็นชื่อเป็นผวนเอา นอน กูไม่ฮื้อหรอก อะไร ก็มึงไม่หนุนหมอนให้พอดี มึงเป็นผู้ช่วย พี่หนึ่งแต่มึงมามึงไม่เคยช่วยกูเลยเนี่ย ทางนู้นบอกกูไม่ไหวแล้วใช่กูก็ไม่ไหวกับมันแล้ว เอ๊ะ ถ้าอย่างนี้ไม่ต้องผ่าหรอก กั้นใจหน่อยนะ เดี๋ยวหมอจะดีดก็หลุดแล้วล่ะ เฮ้ย คือตั้งใจแล้วใช่ไหม
ตั้งใจ
คนไข้ตายแล้ว เงินเร็วเลย เดี๋ยวฉีดยาชาให้นะ
เข็มมันใหญ่จัง
เฮ้ย ขอคนไข้ เป็น รถดมอีกทีนะ ทำไป กำลังสะสมชื่อเสียงอยู่ครับ อันนี้เขาเรียกว่า ศัลยกรรมให้สวย มึงอย่าทำหน้าอย่างนี้กูสงสารมึง โอเคครับ อันนี้นอนคว่ำนอนคว่ำก่อน